สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการต้าทำเพื่อนชิมครับผม วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ โอ้โห เราเดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับผม วันนี้เราจะพาคุณไปทำอาหารไทยโบราณที่ขึ้นชื่อมากๆครับ นั่นก็คือแสร้งว่ากุ้ง อ่า ทุกคนก็รู้อยากจะรู้จักว่าแสร้งว่ากุ้งมันคืออะไรใช่ไหมครับ แสร้งว่ากุ้งนะครับ ก็จัดอยู่ในหมวดอาหารชาววังนะครับผม แสร้งว่ากุ้งเนี่ยถือว่าเป็นเมนูโปรดของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เพราะว่าท่านชอบทานแสร้งว่ากุ้งมากๆครับ โอเคครับ แสร้งว่ากุ้งนะครับ ก็จัดอยู่ในหมวดของเมนูในกาพย์แผ่ชมเครื่องคาวหวานครับผม เป็นบทประพันธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่สองนะครับผม โอเคครับ แสร้งว่ากุ้งจัดอยู่ในหมวดของยำนะครับผม เป็นยำที่มีรสชาติกลมกล่อม มีรสชาติแฝงคือรสเผ็ดนะครับผม เผ็ดเล็กน้อยครับ เพราะว่าเด็กสามารถรับประทานได้ ผู้ใหญ่ก็สามารถรับประทานได้ครับผม โอเคครับ เมื่อเรารู้ประวัติของแสร้งว่ากุ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ Let's go ส่วนผสมของแสร้งว่ากุ้งมีงานนี้ครับผม ก็จะมีกุ้งนะครับปอกเปลือกเอาเส้นดำออกนะครับผม ส่วนผสมต่อไปก็จะเป็นหอมแดงซอยครับ ตะไคร้ซอย พริกขี้หนูซอย ขิงซอย ใบมะกรูดซอย ผักชีเหล็กใบครับ ต้นหอมซอย แล้วเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำมะนาวครับผม เดี๋ยวส่วนผสมจะขึ้นให้ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับ เมื่อเรารู้ส่วนผสมของแสร้งว่ากุ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแสร้งว่ากุ้งเลยครับผม เราจะเริ่มจากการลวกกุ้งนะครับ ก็เปิดไฟครับผม รอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากุ้งนะครับลงไปลวกให้กุ้งมีสีส้มอ่อนๆครับผม แล้วก็ตักขึ้นมาก็จะหั่นเป็นชิ้นๆครับผม เดี๋ยวเราจะทำส่วนผสมของน้ำยำเลยครับผม ส่วนผสมของน้ำยำก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะครับ ผมจะใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะครับผม น้ำตาลสามช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลาสามช้อนโต๊ะเช่นกันครับ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะครับ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็สามได้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆชิมไปเรื่อยๆนะครับ รสชาตินะครับสามารถเติมตามความชอบของคุณผู้ชมได้นะครับ สูตรแสร้งว่ากุ้งนะครับ เครื่องปรุงนะครับ ไม่ตายตัวครับผม เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยสามารถปรุงตามความชอบของคุณผู้ชมได้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแสร้งว่ากุ้งรสชาติต้องเปรี้ยวนำครับผม แค่นี้เองครับ ตอนนี้น้ำเดือดครับ ค่อยๆใส่กุ้งลงไปครับผม กุ้งนะครับ เราลวกแค่แป๊บเดียวครับผม เพราะว่ากุ้งมันสุกง่ายนะครับ ไม่งั้นถ้าคุณลวกนานเกินไป กุ้งอาจจะเละได้ครับตอนคลุกยำครับผม ตอนนี้กุ้งก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักกุ้งขึ้นมาพักเลยครับผม กุ้งนะครับ อย่างที่บอกเราลวกแป๊บเดียว ลวกให้มันสะดุ้งน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตักกุ้งขึ้นมาพักเลยครับผม ในระหว่างนี้นะครับ เราก็จะรอให้กุ้งหายร้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวยำต่อเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่หอมแดงลงไปครับผม แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยครับผม พริกขี้หนูครับ พริกขี้หนูก็ค่อยใส่ครับผม ถ้าใส่มากเกินไปเดี๋ยวจะเผ็ดนะครับ ก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อย อย่างที่บอกค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆครับรสชาติอยู่ที่ความชอบของคุณผู้ชมครับขิงซอยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมเมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จนะครับก็จะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับผม ตามด้วยต้นหอมซอยครับ แล้วก็ผักชีเหน็บใบครับผมโอเคเมื่อเราใส่ผักชีครับเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมโอเคเสร็จแล้วครับกับตัวน้ำยำครับผมเดี๋ยวเราจะมาหั่นกุ้งเขาใส่ลงไปครับผมโอเคครับกุ้งเราก็หั่นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอากุ้งนะครับลงไปเคล้ากับน้ำยำนะครับผม ค่อยๆใส่นะครับระวังกุ้งเละครับผมเมื่อเราใส่กุ้งนะครับเราจะเคล้าเบาๆครับผมก็คือเคล้าให้เข้ากันอย่างเบาๆครับอย่างเบามือเลยนะครับผม โอเคเสร็จแล้วครับกับแสร้งว่ากุ้งครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปจัดจานให้ผมไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้แสร้งว่ากุ้งก็เสร็จแล้วครับถึงเวลาชิมแล้วครับก็วันนี้ก็เชิญคุณเฟิร์สจากช่อง The Peak มาชิมเหมือนเดิมครับผมหน้าเดิมคนเดิมครับ
ครับผมได้ครับ ครับผมได้เดี๋ยวเราลองชิมกันเลย
ได้เลยครับ
เห็นเชฟต้าบอกว่าเอ้ยเมนูนี้ต้องแบบมีความเปรี้ยวนำถูกไหมแล้วก็มีอะไรเค็มตามแล้วก็ส่วนหวาน
ใช่ครับ เค็ม ครับ หวานตาม
อ่าหวานน้อยสุด
แล้วก็เผ็ด
โอเคเดี๋ยวเราลองดูกับชิ้นที่มีพริกนิดนึง
แล้วก็เผ็ด ครับ
โอเคครับ ลองชิมอึ๊บ มีความเปรี้ยวนำ
ครับ
แล้วก็ ค่อนข้างจะ มีสมุนไพรที่ค่อนข้างจะเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ ใครคือด้วยความที่ กุ้งมันอาจจะมีความคาวนิดๆอะไรเงี้ยบางบางครั้งบางทีแต่อันเนี้ยไม่มีความคาวนะคือ
ใช่ครับ
พวกเครื่องแบบพวกเขาเรียกว่า
สมุนไพร
เออสมุนไพรมันจะช่วยเรื่องนี้ด้วยแล้วก็
ครับ
มันคือสมุนไพรอ่ะมันก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นเมนูที่เออโอเคเลย
ครับผม
ครับผม
ถ้าให้คะแนนจานนี้ให้กี่คะแนนดีครับ
ให้อ่าเก้าเต็มสิบครับ
ว้าว
ผมมองว่าอ่ะสำหรับผมเลยนะ
อ่าครับ
มันเผ็ดไปนิดนึงสำหรับผม
ครับ
แล้วก็ใครที่คือด้วยความที่อันนี้แนะนำแล้วกันนะครับคือ
ครับ
ความที่กุ้งมันอาจจะไม่ได้แบบ คือกุ้งมันถ้ามันกรอบมันก็กรอบได้ประมาณหนึ่งมันจะมีความนิ่มอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับ
กินพร้อมแตงกวา เสิร์ฟพร้อมแตงกวาเออน่าจะแบบเหมาะครับ
อืม ผมว่า โอเคครับในช่วงโควิดครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับก็ขอให้คนปลอดภัยจากโควิดนะครับวันนี้ก็จบนะครับกับแสร้งว่ากุ้งครับผมถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีครับ